ไทยหุ่นไทยตีนเผ็ด
โอ้ย เจ็บเด้ โอ้ย
มันต้องเหยียบหั่นล่ะ มันจั่งสิเซา
โอ้ย
เอา
กระดูกกูว่าแตก
หนักๆเลย หนักๆเลย
หนักแม่จังไดมันเป็น
เอา โอ้ย เป็นตามีแฮงได้เหยียบมันสั่นแหม
มาลองเบิ่งเปียง กูกัดแล้วกัดอีก กูกัดแล้วกัดอีก
โอ้ย มีแฮงกะดอพุ้นน่ะ เหยียบมันสั่นมีแฮงกะดอนั่น
เอาบ่ ลองเบิ่งเปียง โอ้ย เจ็บ
เจ็บหม่องใดเดี๋ยวนี้
โอ้ย อย่าเอาส้นลงมัน
เอาอีนี่เนาะ นั่นก็ส้นน้อยหนึ่งกะ
มันแป๊บกระดูก
ก็เจ็บกระดูกมันก็นั่นตั๊ว
โอ้ย ตายกู
บ่ทันตายดอก
เออ
ใจอยู่พอ นี่ละ
เออ
อันนี้เขาเอิ้นเส้นนอก
ผู้ใดตดวะ
เฮ้ย
หมอตด
มาถ่ายทอดสดไป
ถ่ายทอดสดจังใด แขกก็มาจังนั้นแหละ ตอนนี้กูก็รับบ่ไหว
เจ็บ กูถ่ายทอดสดไปคนเบิ่ง
เป็นหยัง เด้อ กันคำแปลนสิ มาเด้อ รักกับคำแปลบ่ว่า
โอ้ย
มึงไปทางพู้น
เออ
มึงไปทางหลัง
เออ
แข็งมึงเลยนี่
เอ๊ะ
แข็งมันให้เลยเนี่ย
แข็งอะไร
เนี่ย หม่องนี้ต้องงัดออกให้เบิดเลย
โอ้ย มึงก็ดีกูเนี่ยของมึง
นอนให้มันได้ท่า
ได้ท่าแม่ไปเลยแง่แง่
แง่จังได
กูเจ็บ มึงก็เฮ็ดตึง
อดเอา มึงนึกถึงตอนมึงย่าง มึงนึกถึงตอนมึงย่าง
โอ้ เป็นตามีแฮงเด้อหม่องหั้นเนี่ย โอ้ย สบายมากเลยนะ
มาแบบนี้นะ
โอ้ย หม่องนี้อะ
โอ้ย
เอามือออก
มีแฮงคักละแอวหม่องนี้ สะโพกก็ยืดออก
แม่ยังว่าแข็งอยู่ซ้ำใหม่แท้ อ้าแข็งนี่ยังกู อ้า แก อ้ามึงเอาอย่างแกกู อ้า ตายกู จักรจี้ว่าคนนวดกูยับเลย บ่ได้ดอกนวด
เออ สิบ่ได้
เออโอ้ โอ้ โอ้ย
น้ำยางมันจะมันคือของอีแม่ ถ้ามันคืออีแม่ค่ะแต่
เอาก็ลูกเราเนาะ เออ โอ้ยเนาะ
อืม
มันเป็นแม่มันยังดอก เป็นยัง
เอาอีนี่แม่
อ้า
โอ้ยกล้องกระตากล้องก็บ่ดีเนาะ
มึงเนี่ยแข็งเนี่ย
กูก็แล่นอ้อมอยู่
มาตั้งพี่กันเลยตัวเสีย
กูก็ว่า กูเฮ็ดคือเตียนเขาตายอยู่ในหนังเนาะแล่นอ้อมซ้ายอ้อมขวาอยู่
โอ้ยจะมากลัวแบบได้ดอกกูเจ็บ
มึงอย่าจมมึงอย่าจมมึงสิมีแห้ง
อีแห้งแม่สิกูเจ็บ โอ้
เพิ่นก็สิว่าเฮ้ยจับตัวควายใหญ่นั่นแล้วห้องตายอยู่ที่ว่านเนาะ
โอ้ยนอสู
มันเป็นก้อน
โอ้ย
เออ
ตายแล้วกู
ตายเลย
กูไปหล่นมือกูว่าไปทำดอก
อืม
เออ
คืออีแม่เบิดทุกหม่องเลยเนี่ย คือเบิดเลย มันเข่าเบิดเนี่ย เนี่ย มันไม่นั่นเลยติ
นี่แหละมันเส้นมันหดนะเส้นมันหดเข้า
ใส่เบิดเลย มึงเอามาอย่าง
เส้นมันหด
เจียงอีหยังไอติมเจ็บ
โอ้ยกระโดดจักรยานเนาะ
4 โมงไอติมมา อีแม่บอก
เฮ้ยมันหมด4 โมงแล้ว
เอ้ยเนาะ จะว่าเฮ็ดหยังดอก
เพียเพีย
เออ พุ่นน่ะ เอาคอพุ่นน่ะลงมาเลย <coughs> มันแข็งแต่คอพุ่นน่ะลงมา
แข็ง
เพราะว่าคอกับหลังมันอยู่นำกันนี่แหละ เส้นเดียวกัน
ย่องแม่มได
ฮะ เอ้า ก็เจ็บกันล่ะเนาะ
หยิกจังได๋ผู้หนึ่งเขานั่น
บีบกว่าดิ้นจนบ่มีแฮงสิดิ้นพุ้นแหล้ว
บักหนึ่งนะ
มาจังเพีย
เอา
บักหนึ่งเนาะมันบอกกูว่าฟอฟอว่าซั่น มันฟอกูว่านี่มึง โอ้ย
อันนี้ก็เห็นเบิดอยู่เนาะ
กูเลยบอกมึงต้องให้ทิปกูนะ กูเหี่ยว กูฮ้อนสิตายแล้วเนาะ
คือ
ให้กู 20,000 วะ บัดพ่อว่าให้ยืนเบิ่งอันนี้เบิ่งมันว่ากูดกูด
เออ ปวดหลัง ต้องบีบเส้นคอลงไปหาหลังพุ้นก่อน ต้องคอ พ่อกับแม่มันอยู่ทางพี้ บ่ต้องไปแจ้จุดมัน
เส้นคอเส้นแม่มันอยู่พี้บัดนี้
เออ บ่ต้องไปแจ้ตั้งแต่หม่องมันเจ็บ หม่องพี้แหละ แจ้ไป จั่งซั้นบ่หาย
แข็งแต่ว่านั่นเด้
เด้อ สู
มึงเป็นหุ่น มึงเป็นหุ่น
หุ่นแม่ง กูเป็น เป็นหุ่นแบบนี้กูบ่เอาดอก เออ
โอ้ เดี๋ยว
เออ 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 ไป มึงก็ได้สู้กูคักเนาะ
อี กับมึงอะตัวเส้นมึงสู้กู
พู้นน่ะ
มึงมัน
กึดกัด บ่ กึดกัด
มึงมัน อีห่า
เออ
โอ๊ย แบบนี้อีอ้วนมัน มันอีอ้วนมักดึง เอาสอนให้นี่ โอ๊ย มันดี มันดี ว่าซั่นเด้อ อีห่านี่ก็ได้ มักดึงเป็นไห้ คันเด้อ มันเป็นลูกค้ามันตบ ตบ มันได้ 20,000 ว่าซั่น คนบ่เคยอันนี้เนาะ วันนี้มันก็ได้แขนยกมาขึ้นว่าซั่น จักมันไม่ล็อกบ่เห็น อีอ้วน เจ๊ เจ๊ เออ ข้อยไปจับหม่องใดบ่ มันให้ข้อย 20,000 เลย มันมากูดกูดว่าซั่น มันยกขึ้นให้ข้อยเบิ่ง ข้อยลืมเลยว่าข้อยไปนวด นวดหม่องใดมันพูดว่าซั่น มันมาสิมาอีกว่าซั่น มาหามันอีหลีเลยนะ คนอิตาลีซ้ำเนี่ย ว่ากูยังว่า มาบัดใดก็พายเป้มา อ้วน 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 ย่างมาสำเร็จอยู่ที่กระโบอีกตั้งหากตอนแรกให้ 2,000
ไอ้อ้วน
เอาไปเอามาได้ทีละ 12,000 เจ๊ เจ๊ บักอันนั้นมันขามัน ทุกข่อยหัว กูหัวว่าซั่นเจ้านั่น ว่าไงนะ มันได้เว้าเป็นตาตีตาล้าน
ได้ทิปก็เป็นดีใจอ่ะ
เออ
เป็นไข้แน่เด้นี่ เป็นบ่ฮ้อน
เจ็บอยู่
มันอ่อนลงตัวนี้ เป็นอ่อนลงหลายเด้นี่ เดี๋ยวเด้อ เอาหม่องนี้ออกอีกหน่อย
โอ้ยเนาะ
จะไปบอกแม่
ติด ติดเด้อนี่ เออ ติดอยู่
ติดแม่ มันก็ต้องติดอยู่แล้วล่ะ หนังกับกระดูกอะนะ โอ้ย กูสิตาย เป็นศพมื้อนี้ละ เออ เออ เออ
เอ้ย เออ เก่งเนาะ เออ ทนได้แหม คือเก่งแท้วะ
มึงลองมาให้หมด
ใครอยู่ กูบ่ได้ถือซ้อนมาไว้พร้อม
อีแม่ก็เก่าตะแลนไปเอาซ้อน
ไปหยัง
ไปเรียนมาใหม่
บ่ได้ตดว่ะ
เรียนมาใหม่ อันแม่ไปอันนี้ นวดบ่ได้นวดแฮงเด้ตู่ นวดแค่แบบนี้ วันนี้ลูบๆ เนี่ย แม่เป็นน้ำปากแม่คือเบี้ยวแม่ เข้าแม่เอาซ้อนมาบักแรงๆ เดี๋ยวซ้อนมากัน โอ้ย
โอ้ เพิ่นว่าอันปากเบี้ยว แล้วเพิ่นต้องใส่ซ้อนงัด
เออ ย่านแบบว่ามันกัดลิ้นนะ กูก็เลยกินจากหัวบอก โอ้ เจ็บ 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 เอ้ย โอ้ย
ปิดซะก่อนนะแม่ มึงอะ เปลี่ยนได้ไหม
ปิดอีหยังอีก
ได้ 3 ชั่วโมงแล้วติ
อีหยังมึง
ปิด ปิด ปิด
ต้องไปตัดเอาเหรอ
ปิดอีหยัง
ปิด ปิดแล้วก็เปิดใหม่
ปิดแล้ว